ตั้งสติใคร
คุณได้เข้าสู่เขต ENZ ที่นี่เป็นเขตปลอดอาวุธปืน ไม่อนุญาตให้ใช้อาวุธปืน
น่าจะเพิ่มเลขศูนย์ต่อท้ายอีกสักหน่อย
อย่าพยายามต่อรองเลยที่รัก รีบขนของแล้วก็รีบไปซะ เอ้ย
ขอคุยกับผู้จัดการหน่อยได้ไหม
มีปัญหาอะไรงั้นเหรอ
บุรุษในตำนาน Kuben Blisk
เราเคยเจอกันงั้นเหรอสาวน้อย
โอ้ฉันคิดว่าฉันจำได้นะว่าเคยเจอ คุณ
นั่นไม่ใช่ของเธอ รู้ไหมว่าพ่อเธอต้องเจอกับอะไรมาบ้างเพื่อให้ได้มันมา
มันยังไม่ใช่ของหนูก็จริง แต่คอยดูเถอะ
พ่อไม่ยอมให้ลูกไปขับกับดักมรณะอะไรทั้งนั้น
ถ้างั้น เธอก็คือยอดฝีมือที่หมอนั่นจ้างมาสินะ
สุดยอดไพลอตที่เงินซื้อได้
ไพลอต ครั้งหนึ่งคำนี้เคยมีความหมาย
ฮะ ใช่ ก็เคยได้ยินมาบ้าง
กำลังเริ่มระบบ Northstar ยินดีต้อนรับไพลอต
ว้าว
Kairi นั่นลูกกำลังทำอะไร
อะไรนะพ่อ มันมีคลื่นรบกวน
Kairi
เยี่ยมมาก ไปเลย อ้า
มิดฟิต 42 เราตรวจพบคลื่นบางอย่างใกล้แนวป้องกันของคุณ
แฮมเมอร์ 31
Kairi รีบออกไปจากที่นั่นเดี๋ยวนี้
พิกัดจันตลอดแนวราบ 41 บราโว
เราทุกคนเคยได้ยินเรื่องนั้น ฉันเคยได้ยิน จะบอกอะไรให้นะสาวน้อย การบินไม่ได้ทำให้เธอเป็นไพลอต ที่สำคัญก็คือ เธอจะทำยังไงเมื่อ
ลูกกำลังตกอยู่ในอันตราย
มิสฟิต 4ยืนยันเริ่มปฏิบัติการ
บูลด็อก21นี่บูลด็อกยืนยันกำลังเสริมมาถึงที่หมายแล้ว
ยืนยันเข้าประจำการ
ซูลู 24 ไม่สามารถระบุเป้าหมายได้
ซูลู31พบเป้าหมายแล้ว
อันตราย โอนย้ายระบบควบคุม Northstar ทำการจู่โจม
ว้าวไม่นะ
มิดฟิต 42 กำลังติดตามเป้าหมาย Apex เคลียร์
เป้าหมายถูกกำจัด
แฮมเมอร์2122
Kairi ฟังพ่อนะ กางปีกออกแล้วสลับไปใช้ไอพ่น
ไม่หนูทำไม่ได้
พ่อมาแล้วตั้งสติหน่อยไค
ความเย่อหยิ่ง นั่นคือปัญหาของไพลอตส่วนใหญ่ มันทำให้มืดบอดและทำให้คนที่ใกล้ตัวที่สุดต้อง ตาย หวัดดีเจ้า Viper น้อย
Viper เข้าประจำที่แล้ว
ไม่นะ ไม่ พ่อ ฉันรู้ว่าทำให้เขาผิดหวัง และเขาก็จากไป ที่แย่ที่สุดคือไม่รู้ว่าทำไม อาจเป็นเพราะฉันที่เขาจากไป แต่ที่เขาตายมันเป็นเพราะคุณ
หมอนั่นรู้ว่ากำลังต่อสู้เพื่อสิ่งใด แล้วเธอล่ะ ตลอดเวลาเธอไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากพยายามเข้าถึงตัวฉัน บอกฉันทีสิว่ารักพ่อเธอหรือเปล่า เธอถึงได้มีชีวิตอยู่เพื่อแก้แค้นให้เขา ถ้าการแก้แค้นมันดีสำหรับเธอแล้วก็สาวน้อย งั้นก็ลงมือเลย แต่ทันทีที่เธอเหนี่ยวไกเรื่องราวของเธอก็จะสิ้นสุด พ่อของเธอไม่เคยต้องการให้เธอมีชีวิตเพื่อเขา เขาต้องการให้เธอเป็นผู้สืบทอด ในแบบที่ดีกว่า นี่ไวเปอร์น้อย เธอคือไพลอต หรือแค่ลูกสาวของไพลอตผู้ล่วงลับ
ชื่อของฉัน คือ Valkyrie และคุณยังต้องอยู่เพื่อจำชื่อนี้ไปอีกนาน
Valkyrie
ลาก่อนพ่อ